มีคุณผู้ชมหลายท่านที่เป็นผู้ปกครองนักเรียนนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีการแจกเงิน สองพัน บาทให้กับนักเรียนหนึ่งคน หลายคนก็สงสัยว่าเราดูได้ไงถึงจะได้เงินต้องลงทะเบียนไหมหลายคนโทรมาถามสตางค์คอมเมนต์มาถามวันนี้จะตอบชัดนะครับคุณผู้ชมฟังให้ดีนะถ้าหากว่าคุณมีลูกมีหลานเนี่ยแล้วลูกของคุณกำลังศึกษาอยู่ตั้งแต่อนุบาลนะครับหนึ่งอนุบาลหนึ่งจนถึงมหกหรืออนุบาลหนึ่งจนถึงปวสนะครับตอนนี้เพิ่มสายอาชีพถึงปวส ครอบคลุมทุกสังกัดนะครับซึ่งมีน้องๆที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยประมาณสิบเอ็ดล้านคนถ้าหากว่าคุณนะครับได้มีการมอบตัวหมายถึงว่าลงทะเบียนมอบตัวในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษาหกสี่เนี่ยถ้าคุณมีรายชื่อในการมอบตัวแล้วคุณก็ได้รับเงินไม่ต้องลงทะเบียนใหม่อะไรทั้งนั้นเรียกได้ว่าถ้ามีชื่อลงทะเบียนเรียนตั้งแต่เทอมหนึ่งไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนก็จะได้ สองพัน บาทนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยที่สตางค์อัปเดตเพิ่มเขาจะจ่ายเงินผ่านสถานศึกษาก็คือผ่านทางโรงเรียนที่น้องเรียนนะครับหรือว่าสถานศึกษาที่น้องเรียนอยู่จากนั้นสถานศึกษาเนี่ยก็จะส่งเงินต่อให้ถึงมือผู้ปกครองนั่นเองนะครับซึ่งจะจ่ายเงินวันไหนนะครับเดี๋ยวสตางค์ตามต่อเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนการขอรับสนับสนุนแหล่งเงินตามขั้นตอนพรกกู้เงินนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าใครนะครับที่มีลูกมีหลานเรียนอยู่ในสถานศึกษาเทอมแรกที่ลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยได้เงิน สองพัน แน่นอนนะครับทั่วประเทศไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐหรือเอกชนถ้ากำลังเรียนอยู่ย้ำอนุบาลหนึ่งถึงมหกหรืออนุบาลหนึ่งถึงปวสนะครับส่วนใครที่อยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือว่าเตรียมอนุบาลตรงนี้ไม่เข้าเงื่อนไขต้องอนุบาลหนึ่งเป็นต้นไปนะครับหากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์มาได้เนาะถ้าหากว่าสตังได้รับคำถามของคุณแล้วสตังไปหาต่อแล้วมีคำตอบจากรัฐก็จะมาบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube นะครับดังนั้นแล้วคุณผู้ชมที่เป็นผู้ปกครองไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มเติมอะไรทั้งสิ้นแค่รอขั้นตอนต่อไปของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับขออย่างเดียวคือต้องกำลังเรียนอยู่นะครับอ่ะหากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆของรัฐบาลอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งด้วยนะครับคนที่กดกระดิ่งจะได้รับข่าวโดยตรงจากช่อง satangmedia ส่งให้คุณฟรีช่วยเหลือกันในยามเดือดร้อนครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ